ว้าว เดี๋ยวเราจะสอนขั้นตอนพื้นฐานให้เอง กดเริ่มเลยเฮ้ยเราเป็นปูออกมาจากพื้นดิน ย้ายปูของคุณไปยังที่กึ่งกลางคุณสามารถใช้จอยแพด หรือใช้เมาส์ก็ได้อ๋อ ฟึบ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  กินอาหารไปรับพลังชีวิตที่เติบโตโอ้แล้วเติบโตโอ้ โอ้ตัวใหญ่ขึ้นแล้วทุกคนดูดิ <laughs> ปูเฮ้ยเราเจอตัวอะไรไม่รู้ เออแดกมันเออเข้าไปในกลุ่มศัตรูเพื่อโจมตีโอ้ไปเลยไปเลยไปเลยวิ่ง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 เออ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  เออ เออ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 ราชาปูเออ เออตาย ไปต่อทีนี้เฮ้ยเอาพวกอาวุธสมบัติในหีบ ได้อะไรเฮ้ยโล่โอ้ยโล่กัปตันอเมริกา กัปตันอเมริกามาแล้วโอ้เรามีดาบเรามีโล่ทุกคน ปูมึงใหญ่จังวะไอ้เหี้ยมึงเวอร์แล้วเฮ้ยแต่เรามีอาวุธทุกคนเราสู้มันเลยเออ เออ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  โอ้ชนะ มากตอนนี้ลองใช้ทักษะกับผู้เล่นจริง <laughs> อันนี้คือจะได้สู้กับผู้เล่นคนอื่นแล้วใช่ไหม โอ้โหเอาว่ะเฮ้ย ต้นทะเลที่เป็นมิตร อ้าว อ้าวกูเกิดละมากลายเป็นลูกปู เออนี่คือผู้เล่นจริงๆใช่ไหมเนี่ยเราเริ่มโตแล้วเราเริ่มโตแล้วเราสู้กับพวกนั้นไม่ได้แน่ๆเลยอ่ะ มันจ้องจะเล่นเราหรือเปล่าวะเลยเลยเราเจอไม้กอล์ฟไปทุกคนไม้กอล์ฟไม้กอล์ฟอ้าวได้ไม้กอล์ฟละมึงโดนกูแน่ไอ้เหี้ยมึงโดนเออเออเออตาย <laughs> ไอ้ผู้เล่นเจ็ดสิบหกคน เออโอ้มีเอ้ยมีปืนด้วยเฮ้ยปืนไอ้เหี้ยเวอร์จัดไอ้สัตว์ปูถือปืน ขาแดกอะไรไปก่อนเฮ้ยเต่าเต่าเต่า เฮ้ยเต่าเต่าเอ้ยกูตายกูตายก็อ้าว โอ้โหมันยิงมันยิงเวอร์มากปลาเออกินปลาด้วยกูกินปลาเฮ้ยรองเท้าอ่ะรองเท้าโอเคเก็บไม่ได้ กินไปเรื่อยๆโอ้เต่าเต่า โอ้โหเจออะไรเนี่ยโอ้โหยางรถคือถังน้ำมันเต็มไปหมด มันทำให้เราเห็นสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมที่แย่ๆนะที่มนุษย์ทำไว้กับทะเล เออเกมแม่งดีเหมือนกันนะเอ้ยหอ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 ยเออเฮ้ยสู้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 ไม่ได้สู้ไม่ได้เอ้ยมันถือขวานเอ้ยนี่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 ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ เออถูกกระทืบถูกกระทืบเอออยาอยาอยาโอ้ตัวมันใหญ่จังวะไอ้เหี้ย เฮ้ยเราเจอปืนไฟว่ะทุกคน ปืนไฟ ใช้คลิกเพื่อสลับอาวุธ เออปืนไฟมาแล้ว ปืนปืนปืน เออโอ้โหปืนไฟเฮ้ยมีชาฉลามเฮ้ยปลาฉลามไอ้เหี้ย โอ้ยกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกูไม่รู้กูไม่รู้กูยิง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 ไฟมัน ยิงไฟยิงไฟอ้าวทำไมกูยิงไฟมันไม่ได้วะ อ๋อสงสัยแบบเป็นพันธมิตร ปลาฉลามปลาฉลาม เฮ้ยฉลามเออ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  เออ เออโอ้โอ้ นี่คืออะไรเนี่ยเออไปเผาไปเผาเออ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 ตายตายตายไอ้ยกองกองกอง โอ้เดสคะแนนเต็มเลยมันจะวิ่งตามกูทำไมไหนนั่นน่ะ เออตายเออ เจอปืนไฟกูโอ้ยิงปืนไอ้เหี้ยยิงปืนใต้น้ำไอ้สัส เออเจอไฟเผาเจอไฟกูเผาเออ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  เออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ คลิกขวาคลิกขวาเพื่อเพิ่มความเร็วโอ้ โอ้ปูซิ่งปูซิ่ง เออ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 เป็นไงล่ะ อืมอืมอืมตบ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 เออปูตบ เฮ้ยได้ขวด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 อืมขวด ได้เงินได้เงิน ไม่มีโครงกระดูกมนุษย์ด้วยตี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 มันไม่ได้เอามันคนละระดับกับเราเราตีมันไม่ได้เฮ้ยเราตีเฮี้ยนี่ดีกว่ามันถือปืนถือปืน ถือปืนบอกถือปืนเออบอกปืนเองเออปืนมา ยิงยิงยิงอ้าวยิงไม่ได้ เออยิงยิงยิง เอ้ยตีมันไม่ได้วะโอ้อะไรวะ เดี๋ยวมาเป็นอาวุธเป็นมีด มึงโดนกูแน่ไอ้เหี้ย ทำไมเราตีมันไม่ได้วะบางตัวเราตีมันไม่ได้บางตัวเราสู้ไม่ได้วะเฮ้ยตีเหี้ยนี่เหี้ยนี่เออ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  ตัวตัวตัวที่มีชื่อที่เป็นพันธมิตรเราใช่ไหมเฮ้ยตัวนี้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 เออเออเออ สามันเข้ามันเข้ามันเออสับสับสับมันมันมันเออเออเออไอ้เหี้ยนี่ด้วยไอ้เหี้ยนี่ด้วยเออตายตายเออ เออ มึงด้วยมึงด้วยเออตายด้วยเออเออ เออเออสวิงสวิงสวิงตัวฝั่งนู้นบ้างของแมปบ้าง กดคลิกขวาเพื่อเพิ่ม speed โอ้ ตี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 มันตีมันเออ เออเออตาย โอ้โหเหี้ยอะไรวะน่ะบิ๊กเบิ้มเฮ้ยมึงมึงโดนกูแน่ไอ้เหี้ย เออเคาะเคาะอ้าวกูหงายหลังเลย มึงด้วยมึงด้วยมึงด้วย เออเออเออ เฮ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรดิลูกโป่งเหรอ ฟาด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 หมดอะ เฮ้ยไม้กอล์ฟไม้กอล์ฟ เฮ้ยเพื่อนเราเพื่อนเราตัวอะไรวะเนี่ย ตรงนี้สมบัติได้เปิดปรากฏขึ้นแล้วเอ้า มีสมบัติด้วยเหรอวะ เฮ้ยเจอแล้วเจอศัตรูแล้ว เป้าหมายเออเออเออ เฮ้ยตัวมันใหญ่เกินพี่ เออเออฟาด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  ฟาดเฮ้ยเจอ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 กล่อง โอ้ได้อะไรวะ โล่ โล่อีกแล้ว มีดอ่าโล่กับมีดวะมามึงโดนกูแล้วแหละโดนกูแล้วมึงโดนกูแล้วเอ้ยกั้งกั้งเอ้ยเอ้ย เอ้ยไม่ให้กุ้งกุ้งมังกรกั้งเหี้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลากระเบนปลากระเบนตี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  เออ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 ลุมตีมันลุมตีมัน โอ้โอ้ <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 แย่งกูอย่าแย่งกูเออเออ เออ โล่ ถือโล่ เฮ้ยขวนขวนเออเออ เออเออเออตีตีตีเออเออเออ เออตายเออ <laughs> ว่าตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยใบใจใช่ไหม เออกูช่วยกูช่วยเพื่อนกูช่วยเพื่อน ตีกระเต่าดีกว่าไอ้ฟาร์มเวลฟาร์มเวลเต่า โอ้มัวทรงแล้วทีนี้มัวทรง เฮ้ยเจอปืนอูซี่ อ้าวได้ปืนแล้วมึงโดนกูแน่ไอ้เหี้ยเฮ้ยปืนปืนยิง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  เออยิงเหี้ยนี่ด้วย เฮ้ยอะไรเนี่ยกูยิงมั่วหมด เออตายตาย มันชิบหายเลยเหี้ยปูเกมปูโง่ๆเออยิงยิงยิง ยิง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 เออตายตายหมด โอ้โหเจอโล่เจอโล่เจอโล่หน่วยสวัสด เออได้โล่แล้ว เฮ้ยปืนปืนปืน อ้าวเฮ้ยมีโล่เฮ้ยมีมีเลื่อยด้วยเหรอ เออกูยิงกูยิงกูยิงกูแย่งหมดอะกูแย่งหมดกูแย่งหมด ยิงมันยิงมันไอ้ตัวเล็กก็ยิงเออไม่ไม่ต้องปล่อยมัน เฮ้ยกระสุนกระสุน อ่า เออ กระสุนกระสุนกระสุน กระสุน โอ้ลูกซองแฝดว่ะเอาเรื่อง เจอขวดน้ำเต็มเลย ก็อยากได้เรื่อยบ้างว่ะ เออยิงยิง ยิง ยิงยิงหมด อ๋ออ๋ออ๋อยิงยิงยิง เออเออเอ้ยกองกองกอง โอ้โห เออยิงยิงหมดยิงหมด ความเร็วความเร็ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว ตัวที่อะไรใหญ่ชิบหาย ตัวอะไรของมึงวะเนี่ย เออ ยิงยิงทิ้งหมดอะ ยิงยิงยิง เออเออเออทุบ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 เฮ้ยดาบดาบดาบ เฮ้ยกูจะเอาดาบ มึงทำอะไรกูไอ้สัตว์ เฮ้ยกูจะเอาดาบกูกดดาบไม่ได้เออได้แล้วโอ้ดาบไฟดาบไฟที่ใช้ในใต้น้ำเฮ้ยปืนลักเกอร์เชอร์ เจอระเบิดกูแน่ไอ้เหี้ย โอ้เป็นการ reload ด้วย อืมยิงทีระเบิดระเบิด ยิงเหี้ยนี่ยิงเหี้ยนี่เออโอ้ตายไปเลย เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะนะตัวหรือเหี้ยอะไรวะนะ ดาบดาบ ฟันหมด อืมฟันหมด เฮ้ยปืน ปืนอะไรไม่รู้เก็บมาก่อนปืนตำนานปืนโบราณนี่หว่าเออ โอ้สุดกูอยู่สุดขอบแมปแล้ว ยิงมึงทิ้งด้วย เออยิงยิง ยิงปลาฉลาม ยิงปืนโอ้โอ้ โอ้ โอ้ได้เงินโกรได้เงินโกรเฮ้ย ต่อยต่อยต่อย ชกชกเฮ้ยกูหงายหลังกูหงายหลัง เออเฮ้ยกูจะแตกกูจะแตก อ้าวกูแตก <laughs> กลายเป็นปูนไม่เลื่อนขั้นได้ด้วยว่ะ สุดยอดไปเลยถือว่าสนุกสนานเฮฮากันไปนะครับสำหรับเกม kingcrab หวังว่าทุกคนจะชอบ <laughs> เหมาะสมฝ่ายเลย <laughs>